สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับแม่ใหญ่จอยอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะแม่ใหญ่จอยกำลังสิพากินไอติมเนาะไอติมจ้ะพี่น้องมันอากาศร้อนหลายเลยสิกินไอติมเด้อพี่น้องเด้อไอศครีมมหาชัยว่าซ่านพี่น้อง มามามากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้วันที่16เนาะ วันที่16เมษายน2565เนาะจ้ะเนาะ ก็สิเอิ้นว่าอยู่ในช่วงวันหยุดซะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ ก็สิเริ่มทำงานวันจันทร์พุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันร้อนหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งในข่าวมาหันมันว่าประมาณ40องศาพุ่นน่ะ แม่ยายจอยก็เลยคิดพ้ออยากกินไอติมพี่น้องเอ้ย อยากกินไอติมเย็นๆเนาะ อยากกินแต่แนวเย็นๆอากาศมันร้อนหลาย อยู่ร้านพี่น้อง อยู่หลังร้านคือเก่า มาทำงาน แซ่บอยู่ได้พี่น้อง มันบ่หวานมาก มัน ชื่นใจพี่น้อง ชื่นใจชื่นใจ บางคนก็สิกำลังเดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะวันเสาร์นี่เนาะ ชื่นใจพี่น้อง โอ้ยซื้อเลขแล้วบ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อเลขออกเด้อ ได้ตัวใดแน่ซื้อตัวใดแน่บอกนำแหน่ อยากถือนะพี่น้องเนาะ มีแต่คนอยากถือคือกันกับเฮานี่ แต่ว่าแม่ยายจอยบ่หวังเด้บ่หวังรางวัลที่หนึ่งคือเขาเด้ เอา3ตัวตรงๆกับพ่อแล้วนะพี่น้อง คือว่าล่ะเนาะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเฮานำพี่น้อง การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนี่เนาะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้พี่น้อง โอ้ชื่นใจพี่น้องเอ้ย แม่จอยนั่งเบิ่งข่าวบังหัน จังหวัดอีหยังนอลำปางเพิ่นว่า40องศาขึ้นไปเพิ่นว่าโอ้ยอย่าว่าแต่ลำปางเถอะเนาะกรุงเทพก็สิมัน40องศา40กว่าเพิ่นบ่มันร้อนปานนี้ เมื่อคืนแม่ยายจอยนอนบ่ได้เลยแหม บ้านเช่าที่แม่ยายจอยเช่าอยู่มันบ่มีแอร์เด้พี่น้องบ่ได้ติดแอร์เนาะ ย่านค่าไฟมันแพงเนาะพี่น้อง แม่ยายจอยลุกขึ้นมาหา เข้าห้องน้ำ บ่แม่นหยังเด้พี่น้องมาเอาน้ำโหโตเจ้าของให้มันซุ่มๆแล้วก็ไปนอนพี่น้องเอ้ยร้อนคักร้อนแน่ นอนซักเดียวๆปานขี้กระเดือนถึงน้ำร้อนอโลด <laughs> เป็นทนายแห้งพี่น้องเอ้ยสิรอดบ่น้อปีนี้เมษานี่แหม มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นกล่องแนวพี่น้อง กล่องแบบนี้กล่องละ20 บาท ใส่หยังก็ได้ใส่แล้วแต่เราสิใส่ เครื่องมันนะพี่น้อง กินแล้วก็ชื่นใจเนาะเย็นๆหาแนวเย็นๆกินแม่ยายจอย อยู่หลังร้าน ที่เก่าที่เดิมมุมเดิมนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเที่ยวบ่ได้ไปไสแม่ยายจอย บ่มักไปเทศกาลเด้พี่น้องคนมันหลายเนาะ อันเบิ่งข่าวเนาะพี่น้องเนาะโอ๊ยอันอิหยังก่อที่เขาเอาลงในเฟซน่ะแม่ยายจอยเห็นน่ะ ที่ว่าอันมีลูกสาวที่ว่าตีแม่น่ะแหม แม่พิการติดเตียงน่ะช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่นแต่ดิโตนดิโตนแม่ยายจอยเบิ่งแล้วแม่ยายจอยน้ำตาย้อยปกๆพี่น้องเอ้ย เทิงตีเทิงด่าเทิงฮ้ายเนาะ เว้ากูเว้ามึงกับเพิ่นโอ๊ยแต่ดิโตนสาดเรา แต่ว่าก็มีหน่วยงานเข้าไปช่วยแล้วล่ะจ้ะ มีคนเข้าไปช่วยเหลือเราแล้ว แต่ดิโตนดิโตนพี่น้อง คิดพ้อเจ้าของเนาะยามเป็นเฒ่ายามเฮาเฒ่าขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ยยามเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ ดิ้นรนทำมาหากินไปเนาะเฒ่ามาจักเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เฒ่ามามีแขนมีขาร่างกายแข็งแรงทำมาหากินช่วยเหลือตัวเองได้ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ คันช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ก็โอ๊ยสิลำบากปานใดน้อเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยก็บ่มีหยังจ้ะมาเว้าสู่กันฟังซื่อๆมาเว้านำกันซื่อๆนี่ล่ะเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดอิหยังแต่ละมื้อหนึ่งก็บ่ได้ไปไสแม่ยายจอยก็อยู่แต่ร้านนี่ล่ะจ้ะ มาก็ อยากกินหยังหิวหยังก็ไปซื้อกินย่างไปซื้อกินเซเว่นอยู่ใกล้ๆพี่น้องร้านแม่ยายจอยอยู่ใกล้กับเซเว่นย่างไปคราวเดียวก็ฮอดแล้ว แนวกินแนวอยากอยู่แถวนี้ก็ขายหลายอยู่จ้ะแม่ค้าขายของหลาย แล้วแต่เฮาสิกินอิหยังเลือกกินได้เลยมีแต่เงินซื้อเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกำลังเดินทางมาแม่ยายจอยขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อจ้ะเด้อ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังจ้าแม่ยายจอยสิขอลามาทำงานก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า